สวัสดีค่ะ ร้านตัดผมออนวินเทจนะคะ วันนี้จะมาตัดผมทรงสกรีนเฟสนะคะ อ่า ลูกค้าจะเอาข้างบนเป็นเบอร์สามนะคะ ส่วนข้างๆก็ไล่ ศูนย์จุดห้า ค่ะ หนึ่งนะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะคะ อ่า เริ่มต้นเราก็ไถเบอร์สามรอบศีรษะเลยนะคะ ไถให้เนียนเลยนะคะ ไถให้เนียน อ่า ไม่ให้มีเส้นผมที่เส้นเล็กอะค่ะ โผล่มาค่ะ ไถให้เนียนให้รอบศีรษะเลยนะคะ ไถเสร็จแล้วเราใส่เบอร์หนึ่งนะคะ สร้าง อ่า ไถรอบเลยค่ะ ประมาณไล่ทรงเหมือนลงทรงอะค่ะ แต่ทีนี้เรา อ่า เรามาสร้างกรอบค่ะ ขึ้นเบอร์หนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่ ศูนย์จุดห้า สะบัด ให้รอบศีรษะเลยนะคะ ไล่ให้เนียน ไล่เงาให้เนียนค่ะ อันไหนเป็นหลุมเป็นดำก็ไล่ให้เนียนนะคะ
这一次我真的睡着了。
ส่วนรอบๆด้านบนเราเราใช้หวีเก็บนะคะ เนี่ยเราใช้ ศูนย์จุดห้า เก็บ ให้รอบศีรษะเลยค่ะ ศูนย์จุดห้า นี่ก็คือ อ่า ถ้าเป็นปัตเตอร์เลียนไม่มีฟันรอง ศูนย์จุดห้า ก็ปรับฟันลงก็ได้นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ แต่พอดีของช่างมี ศูนย์จุดห้า ก็จะใส่ อันนี้เราปัดทำความสะอาดให้ดูผมที่เป็นเงานะคะ เพราะว่ามีเศษผมติดศีรษะอยู่ มันก็จะทำให้ดู ดูเหมือนดำๆด่างๆนะคะ แล้วก็ใช้แปรง แปรงผม แปรงผมออกสะอาดค่ะ อันนี้เราไล่เงาเก็บเสร็จแล้ว ศูนย์จุดห้า นะคะ ไม่ขาวมาก อันนี้เราก็กันขอบให้ลูกค้านะคะ พอดีลูกค้าเขาจะไปรอดอค่ะ ถ่ายรูปรอดอเขาก็เลย ตอนแรกเขาจะตัด อ่า skinhead เบอร์สามทั้งหัวค่ะ ช่างก็เลยแนะนำให้เป็น อ่า สกินเฟดค่ะ มันก็รับ สกินเฟดกันขอบนะคะ มันก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าฟันรองเบอร์สามทั้งหัวเลย มันก็จะดูเหมือน เออ เหมือนคนเพิ่งออกจากคุกหรือว่าคนเพิ่งสึกมานะ มันก็จะดูไม่เป็นมิติไม่คม อันนี้ก็จะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง เพราะลูกค้าก็จะไปถ่ายบัตร อ่า เรียนรอดอนะคะ ร้านตัดผมออนวินเทจนี่ อ่า อยู่ข้างกองปราบนะคะ โชคชัยสี่ซอยยี่สิบค่ะ ตัดตามใจลูกค้าค่ะ ตัดราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ในเพจ Facebook นะคะ ร้านตัดผมออนวินเทจค่ะ อ่า ใน YouTube ก็มีนะคะ ติดตามได้นะคะ มี อ่า Instagram ก็มีนะคะ ติดตามผลงานได้ค่ะ ที่ร้านมีตัดผมหญิงตัดผมชายตัดผมเด็กร้องนะคะ
这一次我真的睡着了。
อันนี้เราก็กันขอบให้เรียบร้อยนะคะ ใช้มีดโกนกันนะคะ แล้วก็แปรงผมให้สะอาดนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อย อ่าอันนี้ก็จะดูอ่าสวยไปอีกแบบนะคะ เป็นมิติอืม ร้านตัดผมออนวินเทจโชคชัยสี่นะคะ ซอยข้างกองปราบค่ะ โชคชัยสี่ซอยยี่สิบค่ะ